ป่าใต้ลูกช้อนนะครับ กัดกันนานมาก ดูแผล ดูแผลไม่โฟกัสอะ ดูแผล ดูแผลนะครับอุ้ย กัดกันโคตรนาน อุ้ย ป่าใต้ลูกช้อน และนี่หนึ่งคู่ครับ หนึ่งคู่ คู่ใหญ่ แผลก็เยอะ แต่คู่เล็กมันกว่า คู่เล็กกัดนานกว่า ดูนะครับ
หาก
ดูครับ ดู เกินนะ เกินไป กัดแบบนี้เกินไป